ปลาทุโอ
อ่าเป็นแบบนี้
้ ปลาหน่งเป็นเม็ดแบบนี้ว่า
มาเบิ่ง
เอฟ ซี ฝากอย่างมาให้เฮาพี่น้องนักแหงน้ำหนงน้อยเนาะแล้วก็อันนี้ด้วยนี่
อ่า
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
สบายดี
มื้อนี้ เอฟ ซี เพิ่นฝากอันนี้มาให้พี่น้อง แต่เกิดมากับบ่เคยเห็นนักนักพี่น้อง นี่นะ ป้าจะกิโลหนง
สิบ
ถุงละสิบโล
นี่
ถุงละสิบกิโลอ้อยอะไรเนี่ย ฮันสิมาแกะเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
โยก่อน
ปาโตโอเค แล้วก็อันนี้พี่น้อง อันนี้คือ เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้น้องอ่างเปาพี่น้องนี่
ได้แล้ว
อ่างเปาจะได้กินหัวอาหารแล้ว
น้อง
คือในรูปเลยอ่างเปา เหมือนอ่างเปาอยู่ในรูปเลย แล้วหนูเอาถาดเพิ่นมา สิแกะให้เพิ่นกินหัวอาหารก่อน หอมเนาะ อืม เอฟ ซี เพิ่น ซื้อให้อังเปาพี่น้อง
พอแล้วพอแล้ว เป้าเป้า
เอ้ยหมีฝากมาทางเอ้ยหมี
อุ้ย
อุ้ยตายน้องเปาลูก กินให้ เอฟ ซี ดูพี่น้อง ซื้อมาจากฝั่งไทยเลยได้นี่หัวอาหารนี่พี่น้อง นี่สองถุง ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลาย ๆ เด้อที่เพิ่นซื้อหัวอาหารให้อังเปานะพี่น้อง
โดย
คือหมาพันธุ์นี้นะมันก็จำเป็นต้องกินแบบอาหารเม็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าบำรุงขนบำรุงแบบ กล้ามเนื้อเพิ่นนะพี่น้อง เวลาเพิ่นกินหัวอาหารนะมันก็สิบ่เปื้อนขนเนาะพี่น้องเฮาน่ะสิตัดขนให้เพิ่นเพิ่นนะพอจะเห็นกรรไกรเฮาตัดขนนะเพิ่นก็ ดิ้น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 พี่น้องเฮาอุ้มหั้นนะอันนี้ค่ะอาบน้ำให้แล้วอาบน้ำกะให้เนาะพี่น้อง ให้แบบดิ้นนั่นแหละคันสิเว้าแล้วก็อาบสองคนถึงจังสิได้เพราะว่าเฮากับคนหนึ่งจับคนหนึ่งเปาโชคดีมากเลย
อังอา
ได้กินหัวอาหารจากไทยพี่น้อง
โดย
นี่ตัวเม็ดนี้ตกแล้วลูกป้ากินบดเกลี้ยงบ่เหลือเลยขนาดว่าเกลือเข้าแล้วได้นี่ อังเปาอันนี้ลูกโอ้ยมันตกเลยหลืบเนี่ยเอา มาขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนลูกกินเบิดแล้ว มาขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนได้บะนี้ได้ นั่งนั่งนั่งลูก <laughs> ลูกน้อยอุ้มไปอะนะคะ ฮะ
ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลาย ๆ เด้อที่ซื้อหัวอาหารให้อังเปาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เป็นหมาพันธุ์ซีสุเนาะ
แม่น
ที่ มี เอฟ ซี เอาให้เฮาพี่น้องหมาตัวนี้เนาะเพิ่นเห็นว่าเฮานะแพงหมารักหมาเพิ่นก็เลยว่า มอบหมาตัวนี้ให้เฮาเฮากะบ่คิดเลยว่า ตั้งแต่มื้อทำอิฐที่เอามาเนาะบ่คิดว่าสิเลี้ยงเพิ่นใหญ่ได้ถึงขนาดนี้
เอามาบิดน้อยๆพี่น้องตอนนี้หาอุ้มมันหาจนแบบลอยแขน
แม่น
นี่เหมือนตุ๊กตาเลย ลุงน้อยอุ้มไปตลาดนัดนะมีแต่คนแนม
เพิ่นถามว่าโตอิหยังอันนี้วะ เพราะว่าขนเพิ่นหลายอืม
<laughs> คนหลาย
ส่วนหลายแถวบ้านนอกบ้านนาเฮานี่บ่ค่อยเลี้ยงดอกหมาพันธุ์นี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นหมาที่แบบอยู่ในเมืองอยู่ในห้องแอร์นะพี่น้อง แต่อันนี้คือเพิ่นมาอยู่บ้านนอกเนาะ เฮาก็เลี้ยงเพิ่นแบบว่า
อิสระ
อิสระให้เพิ่นอาบน้ำเองเนาะบางที
เออลืมเอามาให้เพิ่นเบิ่งเนาะโตเกียวก็ซื้อครีมอาบน้ำลดกลิ่นสาบแล้วก็ซื้อแป้งโรยเห็บโรยหมัดเนาะพี่น้องแล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันเพิ่นก็บ่ได้มีมัดได้พี่น้องบ่มีมัดเด้โน่ขนาดขนยาว
แม่น
เฮานี่สิพยายามเฮาสิตัดคนหนึ่งจับคนหนึ่งตัดให้เพิ่นพี่น้องขนพยายามอีก
โดย
เพราะว่าบ่อยากมัดให้เพิ่นหลายคันมัดก็มัดอยู่เทิงพี่หั้นน่ะโน่แบบว่าบ่อยากบ่อยากให้เพิ่นตึงแฮงอย่าเพิ่นเจ็บ
คือปกติแล้วเนาะ ตอนแต่ก่อนเราซื้อมาน่ะถุงน้อยกว่านี้พี่น้อง และก็เวลาที่เราเกลือก็คือเราสิเกลือผสมข้าวเนาะ
แม่น
เราสิละลายผสมข้าวให้มันแบบมีกลิ่นหอมๆหั้นนะ แบบประหยัดกินพี่น้อง ถุงนี่ก็น่าสิได้หลายหลายอาทิตย์อยู่นี่
เอานั่งนี่ลูกนั่งนี่
อ่า อั่งเปาเพิ่นสิมักกินพวกข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวกับเขียดกับปลากับอึ่งเนาะพี่น้อง
เพิ่นเอาปลามากินอึ่งมากินเขียด
แม่น
เฮากับบ่พยายามบ่เอากระดูกให้เพิ่นกินได้พี่น้องหมาพันธุ์นี้เนี่ยไม่กินกระดูกกินกระดูกไม่ได้
โดย
ลำไส้เพิ่นน้อยอ่ะลูกนั่งมานี่โอ้ยจะแม่นนั่งคักบาดนี้เอ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณแทนอังเปาเนาะอืมอังเปาขอบคุณครับอังเปาเป็นตัวผู้เด้อพี่น้อง
โดย
แนมกล้องอยู่บ่ลูกให้เขาเจ้าเห็นตาได้ลูก
คืออยู่ทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นสิมีแบบคนที่รักหมาหรือว่ารักแมวเนาะพี่น้อง ซึ่งน้องน้อยเชื่อว่าคนที่รักหมารักแมวนะเพิ่นมีจิตใจที่อ่อนโยนและก็เมตตาเนาะ คือพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นซื้อหัวอาหารให้นี่ก็เพิ่นก็น่าสิรักน้องหมาเนาะ
แม่น
เอ็นดูอั่ง อั่งเปาเพิ่นว่าเห็นอั่งเปากินอึ่งกินเขียดเนาะ
กินทุกอย่าง
แม่นแล้ว
กินผลไม้ก็กินกินดอกอัญชันนี่คือบำรุงสายตาอังเปาดีเลยพี่น้องที่เพิ่นกินได้นะโชคดีแฮงที่อังเปามากินอันอัญชันขี้ตาเพิ่นปกติหมาพันธุ์นี้นี่สิมีขี้ตาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีเลยตอนนั้นขี้ตาออกหลายหลายลงเนาะแล้วกินดอกอัญชันน่ะบ่แม่นว่าเฮาให้เพิ่นกินเด้อพี่น้องตอนแรกๆค่ะเฮาก็บ่ได้ให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นน่ะไปลักกินมันอยู่ต่ำๆแล้วเพิ่นกัดกินกัดกินอ้าวลูกว่ะกินหยังวะกินดอกอัญชันคิดว่าเพิ่นกัดลิ้น
แม่นแล้ว แล้วหนังออกมา
ที่จริงแล้วเพิ่นบ่ได้อันนั้นเองที่จริงแล้ววันเพิ่นบ่ได้กัดลิ้นเพิ่นกัดกินก็เลยเอาลองป้อนเพิ่นป้อนเพิ่นได้กินบ่แม่นอังเปากินทั่วทีปเด้อดอกไม้อันอื่นเพิ่นก็บ่กินนอกจากอัญชันเด้อพี่น้องเด้
แม่นแล้ว
อ
คือเราเลี้ยงหมานี่ก็เราบ่ได้เห็นว่าเพิ่นเป็นหมาเด้พี่น้อง เราเห็นนะเพิ่นเป็นคนในครอบครัวอีกคนหนึ่งเลยเนาะ บ่ว่าสิหมาตัวใดก็ตามที่เราได้เลี้ยงหั้นนะ และก็มื้อวานนี้เนาะมีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่า มารวยไปไสคือบ่เห็นโดนแล้วเนาะ ก็สิมาแจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังเลยว่า มารวยนะเพิ่นได้เสียชีวิตไปกะ ได้สองเดือนแล้วมั้งพี่น้อง
แม่น
อืม เพิ่น
อังเปาอังเปา
เพิ่นมีโรคประจำตัวของเพิ่นเนาะ แล้วเพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบพี่น้องเอ้ยอืม
แม่น แม่นแล้วก็คือเวลาไปทำบุญน้องโตเกียวก็นึกเห็นหมาที่เราเคยเลี้ยงเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นโบเป๊ปซี่โซนแล้วก็
หมูหมูหยอง
หมูหมูหยองพี่น้อง แล้วก็มารวยเนาะ แบบว่า แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์หั้นนะน้องโตเกียวก็คิดเห็นหมาที่เราเคยเลี้ยง ให้เพิ่นไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องน้องโตเกียวไปเด็ดมะม่วงวัดอยู่คลิปเอ้ยหมี
โดย
บ่ได้ตั้งใจคิดมาตลอดฮู้มาตลอด แล้วบ่ฮู้เป็นหยังมื้อนั้นน่ะคือเด็ด เพราะว่ามีคนมาเก็บก่อนแล้วน้องโตเกียวเราบ่ได้มะม่วง
อืม
ก็เลยเด็ดผัดว่าพี่น้องเอ้ยนั้นก็ยังเฮ็ด แล้วบัดนี้สิพากันบัดลงวัดสิไปใช้หนี้สงฆ์พี่น้อง เอาเงินไปหยอดตู้เนาะ เอาเงินไปหยอดตู้บ่ว่าสิเป็นการเด็ดมะม่วงวัด หรือว่าเอาถ้วยเอาบ่วงวัดเนาะพี่น้องหรือว่ากินข้าววัดก็ต้องได้ใช้หนี้สงฆ์เนาะ
กินข้าววัด โดย
ส่วนน้องโตเกียวหาเด็ดมะม่วงวัดสิไปใช้หนี้สงฆ์เด้อพี่น้องสาธุอย่าให้บาปอย่าให้เวร <laughs>
อาบน้ำแล้วเด้อ
อาบน้ำแล้วขนฟูฟูนะลุงเนาะ
<laughs>
มักอาบน้ำเอง เวลาเราอาบน้ำให้นี่ให้ให้คันบ่แม่นสองคนอาบนี่บ่ได้พี่น้อง และก็สิตัดขนให้เพิ่นนี่ ตัดขนให้เพิ่นนี่ต้องสองคน คนเดียวก็บ่ได้อีกคนหนึ่งต้องจับ
แม่นแล้ว
บ่ตัดบ่ได้เด้ลูกเอ้ยมันร้อนเด้ลูกเอ้ย มันร้อนมันฝนตกแล้วก็เปื้อน มาบัดนี้พี่น้องสิมาแกะของ คือหัวอาหารนี่เป็น เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งเนาะ
โดย
ส่วนอันนี้ค่ะ เป็น เอฟ ซี อีกคนหนึ่งพี่น้องเราก็สิมา แกะดูเลย
มาแกะมาลุ้นนำกันเด้อ แม่นหยังสอบใหญ่แท้
อืมนักนักนุ่งเพิ่นอัน นี้เนาะดึงปุ่มอันนี้เนาะลองเบิ่งว่าสิดึงได้บ่ อู้ได้ไหม
คล้ายๆกับปูนเนาะ
อืมกระสอบปูน
เพิ่นเฮ็ดคือเป๋าปูนตะกี้นะ เพราะว่าพ่อเพิ่นเคยตัดแล้วดึงออกเลย
แม่นดึงแบบดึงปุ่มอันนี้ออกเนาะ
มื้อนี้ก็บดอยู่แล้วก็บดๆแดดๆนะพี่น้อง แต่ว่าอากาศนะร้อนเอาเนาะ
ฮ้อนแต่เช้าเลย
ร้อนเอาแบบว่าคล้ายๆกับเห็ดเพิ่นสิ ผุขึ้นมาหั้นนะ
ว่าสิไปหาเฮ็ดก็ได้ได้กับน้องน้อยนะพี่น้อง
แต่ว่าฝนทิ้งช่วงประมาณ สามสี่ วันแล้วแดดจัด น้องน้อยก็เลยคิดว่า อันเชื้อเห็ดนะเพิ่นน่าจะเหี่ยวตายแล้วเนาะ
มือดีนุ่งได้แล้ว
ถ้าเราบ่รอฝนอีก
ดึงได้แล้ว ดึงได้แล้ว อุ้ยพี่น้อง ปลาโถอู
อ้า เป็นแบบนี้
ปลาหนุ่ง เป็นเม็ดแบบนี้ โตปลาทีโถ ปลาทีโถ
คือเม็ดอิหยังสักอย่าง
ปลา บ่ได้เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ
อืมคือหลายแท้
ปลา โถ พี่น้อง
ป๊า
บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกแบบนี้อ้าวอังเปาลูกแม่อาบน้ำให้แล้ว อังเปา อย่าทำกับแม่แบบนี้ ปอพี่น้องเห็นบ่ขนาดว่าเฮาอาบน้ำให้เพิ่นก็ยังลงไปน้ำ เพิ่นมักลิ้นน้ำพี่น้องอังเปานะ ปอโธ่ นี่พี่น้องมาเบิ่งเม็ดอันนี้ปอจะคือเม็ดบักถั่วเนาะจะคือเม็ดบักถั่วดำนี่ปอสองกระสอบพี่น้อง
หลายแรง แม่น
ก็คือเบิดนี่สามกิโลเนาะ เอฟ ซี นะเพิ่นว่าว่าเพิ่นฝากมาให้เฮานะ หว่านใส่อันนาที่เฮาดุดใหม่หรือว่าดินที่มันบ่มีสารอาหารดินที่ มันแบบบ่งามหั้นนะพี่น้องและเพิ่นให้มาสามกิโลโอ้ยหนักเด้อหนักแฮงเด้อพี่น้อง
แม่นแล้ว
พอยกเบือกขึ้นโน่แบบว่ามันจมค่ะสิว่าแล้วก็เนาะแบบว่า
แม่นแล้ว
หนักจมหั้นนะหนักแฮงเพราะว่ามีแต่เม็ดล้วนๆเลยป๊าดโธ่
ต้นปอเทืองนี่เรา เคยได้ยินชื่อ แต่ว่า ยังบ่เคยเห็นต้นชัดๆไกลๆเนาะพี่น้อง
แม่น
ซึ่งว่า ทางโรงงานน้ำตาลมิตรลาวเนาะ เพิ่นนะไปดุดสวนอ้อยแล้วเพิ่นก็หว่านต้นปอเทืองนี้ใส่แล้วก็เฮ็ดให้เราน่ะสงสัยแต่กี้ค่ะเพิ่นปลูกอิหยังน้อวะคือบ่เห็นปลูกอ้อย แม่เพิ่นก็เลยคิดว่านุ้ยว่าไปไปเบิ่งไปเพิ่นปลูกอิหยังว่าของดีบ่วะ
เห็นอยู่อันนั้นเห็นตอนนั้นก็บ่ฮู้ว่าต้นหยัง
อืม
เห็นเขาเจ้าปลูกเนาะเพราะว่ามีไร่เดียวที่เพิ่นอัน หว่านปอเทืองใส่เนาะเฮาแล้วว่าต้นอีหยังเนาะจนมาเห็นจักเห็นอยู่ไสแหละก็เลยฮู้ต้นปอเทืองและบัดนี้หา เอฟ ซี เพิ่นละฮู้เฮาดุดนาใหม่เพิ่นละฝากมาให้พี่น้องแต่ว่ามันก็บ่พอเพิ่นว่านะไปหว่านใส่นาเฮาแหละ
อืม
เพิ่นให้เฮาเนาะหว่านและเก็บพันธุ์เพิ่นก่อนเก็บแนวพันธุ์เพิ่น และปีหน้าจะไปหว่านใส่นาว่าซั่นนะ
แม่น
ปีนี้หาบ่ทันแล้วพี่น้องก็เลยว่า เฮาสิหว่านใส่ไสน้อหั้นนะ และน้องน้อยก็ไปเบิ่งบ่อนที่บ่าวอ้ายเพิ่นปลูกแตงโมเนาะปลูกแตงโมปลูกอันอ้อยนะพี่น้อง ว่าสิไปปลูกใส่หั่นเพราะว่าบ่าวอ้ายเพิ่นบ่ได้ปลูกปีนี้หั้นนะแหละ บ่าวอ้ายเพิ่นแหละขุดเสาตั้งเสาและรถไถหั้นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่านาเฮาก็เหยาะแล้วเบิดแล้วเนาะ
แม่น
รถไถไปบ่ได้ก็เลยว่าสิบ่ได้หว่านใส่บ่อนหั่นแล้วก็บ่มีบ่อนหว่านบาดนี้
แม่นแล้ว
มีแต่ว่าสิรอ
รอเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
เกี่ยวข้าวแล้วหว่านได้บ่พี่น้องมันบ่มีฝน หรือว่าเฮาต้องท่าหว่านปีหน้าบ่ผัดว่าย้านเม็ดเพิ่นลีบพี่น้องเอ้ยถ้าเอาไว้ปีหน้าหั้นนะเม็ดมันสิบ่ลีบบ่พี่น้องให้คำแนะนำเฮาแหน่เด้อว่าถ้าเฮาจงไว้หว่านปีหน้านี่ได้บ่
อืม
ยามแบบว่าหลังสงกรานต์แล้วเฮาสิหว่านใส่ตอนฝนตกช่วงแรกหั้นนะพี่น้อง
โดย
เฮาสิไถแล้วก็หว่านใส่ทุ่งนาแล้วฝนมาแล้วก็เกิดเลยพอฮอดยามหน้าเฮาสิไถกบแล้วก็ บ่แล้วเนาะเพิ่นให้เอาแนวพันธุ์ก่อน เฮาต้องปลูกตั้งแต่เดือนหนึ่งไหม มีน้ำหมอกหั้นน่ะสิปลูกได้น้องอู้พี่น้องน้องโตเกียวว่าหลังเกี่ยวข้าวเดือนสิบสองน่าจะปลูกได้เพราะว่ายามนั้นมันมีหมอกหลายโน่มันซุ่ม
เดี๋ยว อืม
แม่นแม่นแม่นพี่น้องแต่ว่าถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นแนวใดก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อเฮาน่ะ ไปอ่านอยู่แล้วคอมเมนต์นะเห็นเห็นเบิดเลยคอมเมนต์เนาะ
แม่นแล้ว
แม่น เฮาก็เลยว่าขอความคิดเห็นจากพี่น้อง เอฟ ซี แน่นะ
โดย
บางคนเพิ่นก็ฮู้กว่าเฮาเนาะป้าจะแม่นคัก นั่นแหละ น้องโตเกียวคิดว่าแนวนั้นพี่น้องปลูกเดือนเกี่ยวข้าวแล้ว ปลูกพอได้แนวพันธุ์ พอดีอันน้ำหมอกหลายๆแล้วก็เพิ่นเพิ่นแก่เฮาก็เก็บแนวพันธุ์บัดนี้หลังสงกรานต์บัดนี้เฮาก็เอามาหว่านอีกไถแล้วก็หว่านเพราะว่าฝนตกช่วงแรกหลังสงกรานต์เนาะพี่น้องคือปีนี้แหละคือหลังสงกรานต์เฮาก็หว่านแลบัดนี้แหละ เฮาก็ไถกบเลยบาดนี้ค่ะน้อง
น้องน้อยคิด
และเฮาก็เก็บแนวพันธุ์ไว้อีกส่วนหนึ่ง
น้องน้อยคิดว่า อันตามคู่ของคันนาหั้นนะอยากหว่านไว้เทื่อละเล็กเทื่อน้อยหั้นนะโตเกียวให้เป็นจุ้มๆๆๆไปอืม
เนาะ ลองเบิ่งบ่
ลองเบิ่งก็ได้เพราะว่ามันจะบ่เสียพื้นที่เนาะพี่น้อง อันคู่คันนาที่เราบ่ได้เอารถไถขึ้นน่ะนะเป็นคู่ใหญ่ๆอะ
อืม
เราก็เอาเสียมสับป้อนๆๆๆไปเนาะ
แต่ว่าเม็ดมันหลายเดะเม็ดน้อยๆ
หลายเราเราบ่ได้ปลูกเบิดนี้นะ อืมเราปลูกทดลองก่อนอืม
ลองเบิ่งเนาะ อืมๆได้ๆ
เดี๋ยวพู้นล่ะคลิปหน้า
อยากเห็นอยากเห็นต้นเนาะอยากเห็นต้นปอเทืองพี่น้องสิเป็นแนวใด
แม่นแล้ว
เอาเป่าขึ้นมาพี่ลูก โอ้ เป่าอันนี้เพิ่นน่ะ คักเด้นี่เพิ่นพับลงซื่อๆมันยาวอยู่อืม คักๆพี่น้องเอ้ย
อยู่ฝั่งลาวนี่คือยังบ่เคยเห็นเลยเนาะเพิ่นขาย
บ่บ่ค่อยเห็น
ดีใจหลายพี่น้องได้เมล็ดปอเทืองมามื้อนี้เนาะ
แม่น
เฮ้ยสิได้ปลูกแล้ว
สิได้ นาเราสิได้งามแล้วพี่น้องแบบว่าปรับสภาพดินเนาะ
อันนี้นะงามพร้อมมีประโยชน์พร้อมเนาะ
แม่นคือปีนี้เราก็ หว่านบ่ทันเนาะคือนาเรานี่ดุดใหม่เนาะพี่น้องมันบ่มีสารอาหารแหละบัดนี้ค่ะ เฮานาเรานี่ก็พอหว่านปุ๋ยแล้วคันสิว่าบ่หว่านปุ๋ยมันก็ มันบ่มีสารอาหารหั้นนะคันสิเว้าคันใส่ขี้งัวค่ะพี่น้องหญ้าหลายคือน้องโตเกียวเอาไปใส่อันต้นบักหุ่งน้องโตเกียวนะพี่น้องหญ้าเต็มเสียหญ้าออกแล้วก็เกิดมาอีก คือขี้งัวนี่เราต้องหมักและเอาแต่น้ำไปใส่พี่น้องจั่งได้เนาะแต่ว่าเราก็บ่มีบ่อนหมักใส่ขี้งัวหั้นนะก็เลยว่าแนวนั้น
โดย
และ เราก็เลยอ่าหว่านปุ๋ยเอานาเราน่ะเนาะมีแต่ปีหน้าจั่งหว่านปอเทืองพี่น้อง
โดย แม่นแล้ว หว่านนำฉีดนำได้พี่น้องปีนี้ก็คือ
แม่นแม่น
เอฟ ซี เพิ่นซื้อเครื่องฉีดนั้นให้เด้
แม่นสีดเอาน้ำเป็น ปุ๋ยแบบสีดแล้วก็มีปุ๋ยแบบหว่านเนาะพี่น้อง
แม่นแล้ว
สำหรับมื้อนี้ก็
และที่สำคัญก็คือเราได้แนวพันธุ์ใหม่มาเนาะ
หึ แม่น
แนวพันธุ์ข้าวนะพี่น้องก็รอลุ้นรอชมนำกันเพิ่นว่าว่าเป็นแนวพันธุ์ข้าวสำหรับนาดินทรายเลยเพิ่นว่าเนาะ
อืมน่าจะแม่นจะน่าจะเหมาะกับนาเราพี่น้องต้องรอติดตามชมเลยเพราะว่าปีนี้ก็แนวข้าวที่เรามาได้มาใหม่นี่ก็
โดย
เราสิมาดำเอาพี่น้องไปเบิ่งกาแล้วก็โอ้งามงามเม็ดแบบว่ามันกำลังดีหั้นนะเราก็บ่ได้หว่านถี่โพด
งาม เป็น แม่นแล้ว
หว่านแบบพอดีพอดีอั่น เพิ่นหยังกอมันใหญ่แบบกาใหญ่กากีบหั้นนะพี่น้องดำคักเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยหลายๆเด้อทั้งสองท่านที่เพิ่นฝากอาหารน้องหมาอังเปา น้องอังเปาเนาะพี่น้องสองถุงแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งที่เพิ่นฝากเมล็ดปอเทืองมาให้ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อขอให้
โดย
เอฟ ซี ทั้งสองทั้งสองท่านเพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปมาทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเนาะ และก็ขอให้มีความสุขทุกวันทุกมื้อพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ เด้
โดยขอบคุณหลายๆเด้อ
อ พากันแบะเข้าไปไว้ยันตากฝนได้บ่ได้ได้จนเดินพระออกงอกเต็มนี่บ่มีวางปลูกเนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
สบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บรรยากาศร้อนพี่น้องเอ้ย มีน้ำอยู่ใส่ก็ลงไปอาบได้เลยนี่